ไปแซบนัวนะคะกับส้มตำนรกรสแซบค่ะแม่ค้าก็เด็ดทั้งลีลาแล้วที่สำคัญฝีปากของเขาก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ
โอ้โห อืม
ส้มตำนรกมาแล้วจ้า อันนี้คือเมนูส้มตำกากหมูนะฮะจะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกและกากหมูนี้ ปกติ จะทอดเองทอดด้วยฟืนแต่วันนี้ไม่ได้ทอดเองใช้หัวทอดนั่นเองนะฮะโอเคครับผมเมนูเด็ดกันเลยครับผม
นี่ไง
เอามาเลยครับผมแซ่บไป
ไปอย่างนี้ไม่มีดนตรีก็เต้นให้มันได้ แซ่บจริงๆนะคะ
แซ่บดูท่าแล้วจะแซ่บไม่เบาเลยละ
แม่ค้าปากแดงคนนี้นะคะชื่อว่าเจรีนะคะเจ้าของร้านโอ้โหชอบมากเลยชื่อเจ้าของชื่อร้าน
ค่ะ ชื่อร้านว่า
รีซอยตันส้มตำนรก
หอยตันด้วย
นี่เลยใช่
ไปไหนไม่ได้แล้วด้วย
ไปไหนไม่ได้แล้วคุณต้องอยู่ที่ร้านนี้เขาขายอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมนะคะเมืองปราจีนบุรีนั่นเอง
เออ เออ เออ
เขาดัดแปลงรถจักรยานยนต์นะคะมาเป็นร้านขายส้มตำเคลื่อนที่แบบนี้แล้วก็มีอาหารแซ่บๆให้เลือกหลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นยำหอยเชลล์ยาอ๋อมันอันเดียวกันนะเมื่อกี้อ่านเว้นวรรคไปหน่อย
ใช่ อืม
ยำหอยเชลล์
อืม
ยำเล็บมือนาง
อืม
ลาบหมูซุปหน่อไม้นี่โดย
signature ของร้านคืออะไร
ใช่ ยำขนมจีนเส้นสดสิคะ
อืม
วงเล็บแยกน้ำ
อืม
ให้ด้วย <laughs> แล้วก็ตำกากหมูนะคะจะตำใส่เส้นมะละกอหรือว่าถั่วฝักยาวก็ได้เหมือนกันตามใจลูกค้าเลยน้ำปลาร้าของเขานะคะจะซึมเข้ากากหมูได้รสชาติที่แซ่บนัวมากๆเจรีเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ทำอาหารอร่อยนะคะที่สำคัญ
อ
ลีลาเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ืมอืม
ควงสาก อย่างนี้เลยพูดไปควงไปแบบนี้เลยค่ะ
แหม
<laughs> อย่างนี้เลยใส่ตรงใส่
เออ อืม
นี่ไงมันตรงนี้แหละ <laughs> ควงสากโชว์ให้ลูกค้าชมเป็นระยะระยะด้วยนะเขาเขียนมาอย่างนี้ <laughs> นะมัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรเดียลีลาความอร่อยนะคะแถมราคาก็จับต้องได้เริ่มต้นเพียง35 บาทเท่านั้นเองผ่านไปปราจีนบุรีนะคะแวะอุดหนุนได้เลยค่ะร้านเปิดขายช่วงเย็นทุกวันเลยนะคะ
นะครับเจลีอุตส่าห์บริการเราสักขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราต้องไปอุดหนุนเจลีซอยตันกัน
ใช่
นะครับ
รีซอยตันส้มตำนรก
จำได้เลย เออนะ ดีน่ารักดีนะครับเขาย่างไปย่างมานะคุณนะจะบอกว่า5ชั่วโมงขายกันยังไงได้500ไม้
ไปเลย ค่ะ
ขายดีมากๆเลย
โอ้โห
ไก่ย่างลุงนุ่มนะฮะลุงนุ่มลุงนุ่มสูตรเด็ดขายดี5ชั่วโมง 500ไม้
ลุงนุ่น
ลุงนุ่นลุงนุ่น
นุ่น
เมื่อกี้พ่อบอกลุงนุ่มใช่ป่ะ
ลุงนุ่มใช่
ครับขอโทษครับผมพูดผิดไก่หวานๆนี่ไงแป้งเห็นป้าแบบนี้เองเนี่ยที่ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ
<laughs> ลุงนุ่น ใช่ ค่ะ อย่างนี้เลย
จะมีความหวานนะ
อืม
ยังไงก็คือโอ้ไม่แผ่วอะ
ใช่
ไก่ย่างลุงนุ่นนะจังหวัดตรังครับคุณมีให้เลือกหลากหลายเลยนะทั้งเนื้อไก่เนาะหนังไก่ตับไก่หัวใจไก่แล้วก็อื่นๆของไก่
ค่ะ
คุณอยากกินส่วนไหนครับลุงนุ่นย่างให้คุณกิน
นาน
นะฮะ คุณวิยดาพัดทองเจ้าของร้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับตนเองแล้วก็สามีเนี่ยทำงานบริษัทครับมีลูก2คนกำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่
อืม
รายได้ไม่พอจ่ายก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะคิดสูตรไก่ย่างขายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะแต่ขาย่ไปขายมาคุณแค่เป็นรายได้เสริมนะ
ใช อืม ค่ะ
ตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
อืม
จนเป็นรายได้หลักของครอบครัวแล้วเลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาลุยขายไก่ย่างอย่างเต็มตัวอุ้ยแป้ง
ใช่ ใช่
มันน่ากินมากๆเลยไก่หวานๆเนี่ยอยากกินอ่ะ
น่ากินไก่หวานอร่อยจริงค่ะแต่ละวันนะเขาใช้ไก่50กิโลกรัมนะคะนำมาหมักกับเครื่องเทศ2ชั่วโมงก่อนเสียบไม้ได้ประมาณ500ไม้แล้วก็นำออกมาย่างแบบนี้นะคะ
อืม อืม อืม
เขาก็จะใช้ไฟกลางๆพลิกไก่บ่อยๆให้เนื้อไก่เนี่ยสุกพอดีทั่วถึงขายไม้ละ10บาทค่ะคุณพ่อเขาบอกและเขาบอกอีกนะเขามีโปรพิเศษด้วยโปรอะไรอะ
อืม เท่าไหร่โปรอะไร
ซื้อ10แถม1ไปเลยสิจ๊ะ
อืม
ใช้เวลาไม่ถึง5ชั่วโมงนะคะก็หมดเกลี้ยงแล้วก็ยังใจดีใจดีให้คนท้องด้วยนะคะแล้วก็เด็กนักเรียนที่ไม่มีเงินซื้อได้กินฟรีอีกด้วย
อ่า
ถ้าเกิดว่าผ่านไปตรังนะคะแวะไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะร้านไก่ย่างลุงนุ่น
นี่ไงลุงนุ่มนี่
อ้าวแล้วทำไม
เขาเขียนลุงนุ่ม
ตายแล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ย
ไม่เขาเขียนลุงนุ่มที่พ่ออ่านพ่อดูจากป้ายนี่ไงครับ
ใช่ พ่อดูจากป้าย
ใช่ครับ
แล้วในนี้มันคืออะไร เราต้องแก้ใหม่นะคะ
อืม
เราต้องเริ่มใหม่
<laughs> ไม่ต้อง
ไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่างลุงนุ่มค่ะขออภัยนะคะ
ดู เอาใหม่ไก่ย่างลุงนุ่มไก่ย่างลุงนุ่มไก่ย่างลุงนุ่มครับ
ลุงนุ่ม ใช่
แล้วมันก็คงจะนุ่มจริงๆแหละ
จริงค่ะคุณพ่อ
อยากกินแต่ก่อนอื่นนะตอนนี้เราเดินทางไปจังหวัดตรังกันดีกว่าเพื่อไปกินไก่ย่างลุงนุ่มกัน
ได้ ค่ะ
ลุยสวนสลัดโลครับ
อ
แสดงว่า
ื ม
สลัดโลของเขานี่แบบต้องให้แน่นๆแน่ๆเลยนะครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับนี่ที่นี่
ใช่ ต้องแบบ อวบๆนี่
นะ ลุยสวนสลัดโลเป็นแบบนี้นะครับพร้อมผักสลัดน้ำจิ้มน่ากินกันแบบนี้หาซื้อได้ที่มอเตอร์ไซค์เปิดท้ายจอดขายช่วงเย็นๆนะครับหน้าร้านสะดวกซื้อบริเวณตลาดนัดราชพฤกษ์ของเรานี่เองถนนพระองค์ดำ
ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองพิษณุโลกครับโอ้โหแน่นเหมือนกันนะแป้ง
อืม ใช่เลยค่ะ
ดูบวมเป่งขนาดนั้นน่ะโหคำใหญ่เหมือนกันนะ
อีกนิดเดียวจะแตกแล้วนะ
ใช่ให้แบบจุกๆเลยอะครับ
ค่ะ
คุณกฤษฮะฤทธี อดีตพนักงานบริษัทเขาบอกว่าตัดสินใจลาออกจากงานมาแล้วก็มาเลี้ยงลูกวัยขวบเศษๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนภรรยาเนี่ยทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิกฟรีแลนซ์ทั่วไปนะครับมีรายได้ก็พอใช้นี่แหละจึงต้องหารายได้เสริมเพื่อมาเลี้ยงจุนเจือครอบครัวครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ภรรยาเนี่ยนะเป็นคนรักสุขภาพชอบกินสลัดมากเลยก็เลยต่อยอดแสดงว่าทำที่บ้านอยู่เป็นประจำ
อืม
ทำให้ภรรยากินอยู่เป็นประจำ
ใช่
ต่อยอดทำขายมันซะเลยเพื่อเป็นทางเลือกของคนรักสุขภาพด้วย
ค่ะ ใช่
นะฮะ
ค่ะลุยสวนสลัดโลนะคะก็มีให้เลือกทั้งไส้ปูอัดล้วนหมูยอล้วนหรือว่าจะเป็นรวมหมูยอปูอัดก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วทุกไส้ของเขาก็จะมีหมูสับผัดเครื่องปรุงสูตรพิเศษของทางร้านห่อด้วยแป้งบางๆไม่ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนร้านทั่วไป
อืม
อร่อยมากๆกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะหรือว่าครีมสลัดนั่นเองก็เข้ากันได้ดีเหมือนกันขายกล่องละ25 บาทเท่านั้นนะคะอยู่ในตัวเมืองพิษณุโลกสั่ง2กล่องขึ้นไปก็จะส่งให้ฟรีนะคะ
อืม